รายละเอียดเบื้องต้น Nissan Serena สองพันยี่สิบสาม ขุมพลังเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ e-POWER หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า รุ่นใหม่ล่าสุดเตรียมเข้าไทย สองพันยี่สิบสาม นี้ จุดเด่นอยู่ที่งานออกแบบภายนอกของรุ่นใหม่ รหัสตัวถัง สี่ยี่สิบแปด นี้ ยังคงอ้างอิงรุ่นก่อนหน้า สี่ยี่สิบเจ็ด จนต้องพิจารณาส่วนหน้าเป็นหลัก ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากธีมการออกแบบของรถยนต์นั่ง ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้าอย่างเบอร์ซ่า หรือ Almera Minor Change และ Altima Teana Minor Change ด้วยการขยายขนาดกระจังหน้าให้ใหญ่ขึ้น ลดทอนความเป็น V-shape ให้เด่นชัดน้อยลง และติดตั้งไฟหน้าที่กลมกลืนไปกับกระจังหน้าแนวใหม่ การใช้ไฟส่องสว่างรอบคันเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมประตูเลื่อนไฟฟ้าคู่ ทำงานด้วยระบบแฮนด์ฟรี เพียงแค่คุณนำเท้าเข้าไปใกล้บริเวณชายล่างของตัวถัง ประตูสไลด์ไฟฟ้าก็จะเปิดอย่างง่ายดาย สำหรับฝากระโปรงท้ายยังใช้การเปิดปิดแบบแมนนวล ไม่ใช้การเปิดปิดแบบโช้คอัพไฟฟ้าเหมือนคู่แข่ง แต่ทางค่ายได้ติดตั้งฝากระโปรงท้ายแบบแยกชิ้นได้สองส่วน ตามการใช้งานในที่จำกัด เพื่อให้สามารถบรรจุของได้อย่างสะดวก มิติตัวถังยาว สี่พันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด ห้าจุดเจ็ด เมตร ฟังก์ชันภายในมีจุดเด่นที่เบาะนั่งรุ่น แปด ที่นั่ง ที่สามารถปรับใช้ได้หลากหลาย โดยเบาะชิ้นกลางของแถวที่สอง จะสามารถเลื่อนไปข้างหน้าแทรกกลางระหว่างเบาะคู่หน้าได้ เพื่อทำหน้าที่เป็นกล่องเก็บสัมภาระ พร้อมแปลงพื้นที่แถวที่สอง ให้เป็นเบาะแยกแบบกัปตันซีส หรือจะปรับเลื่อนให้เบาะทั้งสองตัวเข้ามาชิดติดกันเป็นแถวเดียวก็ยังได้ เพิ่มเติมม่านบังแดดแบบพับเก็บได้ บริเวณประตูสไลด์ทั้งสองบาน เพิ่มเติมการปรับให้ตรงกลางห้องโดยสารเป็นช่องว่าง จนสามารถยกจักรยานทั้งคันไปวางได้อย่างลงตัว รุ่นท็อป e-POWER Luxury จะใช้การจัดวางเบาะแบบเจ็ดที่นั่ง โดยได้ติดตั้งกล่องเก็บของขนาดใหญ่บริเวณระหว่างเบาะคู่หน้า พร้อมหุ้มเบาะนั่งและชิ้นส่วนภายในด้วยหนังหรูหรา พร้อมทั้งติดตั้งระบบอุ่นเบาะที่เบาะสองตัวบริเวณแถวกลาง รุ่น แปด ที่นั่งภายในเบาะผ้าสีดำ รุ่น แปด ที่นั่งภายในเบาะผ้าสีครีม สำหรับใครที่ชอบทานอาหารหรือทำงานขณะโดยสาร สามารถใช้โต๊ะพับเก็บได้ทั้งบริเวณเบาะผู้โดยสารแถวกลางและแถวที่สาม ยิ่งไปกว่านั้นยังออกแบบให้มีตะขอสามารถเกี่ยวถุงผ้า และรับน้ำหนักได้สูงสุดข้างละ หนึ่ง กิโลกรัม พร้อมช่องเสียบชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบ ยู เอส บี ซี ครบทุกตำแหน่งที่นั่งตอนหลัง เพิ่มเติมปุ่มเปิดประตูสไลด์ข้างซ้าย บริเวณที่นั่งแถวที่ สาม เบาะนั่งแถวที่ สาม ยังคงใช้กลไกการพับเกรดแบบยกขึ้นไปไว้ที่ด้านข้างของตัวรถ มีการจัดวางเป็นแบบ สาม ที่นั่ง แต่ว่ามีการออกแบบให้ชิ้นส่วนฐานเบาะสามารถพับเก็บได้แบบเรียบเนียนยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เสียพื้นที่บรรทุกสัมภาระ อีกหนึ่งไฮไลท์คือความสามารถในการสไลด์เบาะแถวที่ สาม หน้าหลัง เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย หรือเพิ่มพื้นที่วางขาของผู้โดยสารแถวที่ สาม พร้อมกับติดตั้งช่องเก็บสัมภาระแบบมีฝาปิดที่ด้านท้ายของรถอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่ติดตั้งเตียงนอนแบบพับเก็บได้ในตัว โดยการถอดชุดเบาะนั่งแถวที่ สาม ออกไป เหลือเพียงเบาะสองแถว เน้นการใช้สอยพื้นที่ภายในสำหรับแคมปิ้ง เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส เอ็ม อาร์ สองศูนย์ ดี ดี ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี Direct Injection ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก แปดสิบสี่ คูณ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อย นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที พร้อม Manual Mode ขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าหรือ สี่ ล้อ รุ่น e-POWER ขับเคลื่อนล้อคู่หน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า อี เอ็ม ห้าเจ็ด เอ ซี สาม Synchronous Motor กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนติดตั้งบริเวณใต้เบาะคู่หน้า โดยมีเครื่องยนต์รหัส เอช อาร์ หนึ่งสี่ ดี ดี อี เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสี่ ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี Direct Injection ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบแปด คูณ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ ความจุถังน้ำมัน ห้าสิบสอง ลิตร มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ปรับปรุงเวอร์ชันล่าสุด Pro Pilot สองจุดศูนย์ ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการขับขี่ในการจราจรที่คับคั่ง ที่ความเร็วตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยผู้ขับขี่จะสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัย แต่ยังคงต้องสังเกตและพร้อมเข้าควบคุมตัวรถหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งจะมีระบบคอยตรวจจับดวงตาของผู้ขับขี่ติดตามภายในตัวรถ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบช่วยนำรถเข้าออกจากช่องจอด Pro Pilot Park ในพื้นที่คับแคบเป็นครั้งแรกของรถยนต์รุ่นนี้ Nissan Serena วางจำหน่ายแล้วในประเทศญี่ปุ่นแบ่งเป็น เก้า รุ่นย่อย สอง ขุมพลัง ราคาอยู่ที่ราว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท โปรดติดตามความคืบหน้าของการทำตลาดรถยนต์ Nissan Serena e-Power ในประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ